10 ข้อต่อไปนี้หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากเจอสิ่งลี้ลับในเดือนผีสารทจีน อาจารย์เสี่ยวเหมิงนักโหราศาสตร์ไต้หวันได้ออกมาเปิดเผย 10 ข้อห้าม เพื่อไม่ได้ต้องพบกับผีหรือถูกเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน ซึ่งมีข้อห้ามทั้งหมด 10 ข้อดังต่อไปนี้ 1. ห้ามว่ายน้ำเพราะมีความเชื่อว่าถ้าคนที่จมน้ำตายแล้ว มีวิญญาณที่จิตอาฆาตอาจจะมาตามหาคนมาแทนที่ เพื่อให้ตัวเองได้ไปเกิดใหม่ 2. พยายามหลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลกลางดึกว่ากันว่าผู้ตายมีความทรงจำมากมายในโรงพยาบาลก่อนเสียชีวิต หากไม่มีลูกหลานนับถือบรรพบุรุษที่บ้านบรรพบุรุษก็จะอยู่ในโรงพยาบาลได้ง่าย หากพวกเขาไม่สามารถกลับบ้านได้ หากคุณดวงตกแล้วไปโรงพยาบาลกลางดึก นั่นก็อาจทำให้พวกเขาเหล่านั้นตามคุณกลับมาด้วยที่บ้าน 3. หลีกเลี่ยงการเดินไปรอบๆวัดในตอนเย็น ว่ากันว่าวิญญาณจำนวนมากจะขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้าประจำวัด เนื่องจากไม่สามารถหาที่ที่จะแก้ไขความทุกข์ใจได้ ดังนั้นจะมีวิญญาณอยู่ที่วัดมากขึ้น 4. ไม่แนะนำให้ผิวปากในเวลากลางคืน ในช่วงเวลาสารทจีน เนื่องจากความถี่เสียงผิวปากมีแนวโน้มที่จะเป็นความถี่ของยมโลก ซึ่งอาจเป็นการเรียกวิญญาณ 5. ไม่ควรพูดคำว่าตายบ่อยๆ เพราะอาจไปกระตุ้นหรือรบกวนวิญญาณ และหลีกเลี่ยงไม่ให้วิญญาณโกรธ 6. อย่าสาปแช่งหรือพูดจาไม่ดีตอนทำพิธีเซ่นไหว้ ถ้าคุณบังเอิญทำให้พวกเขาโกรธ ในขณะที่พวกเขากำลังกินข้าวอยู่ นั่นคงจะไม่ดีต่อตัวคุณ 7. การย้ายบ้านใหม่ หรือว่าไปเช่าห้องอยู่ใหม่ ควรพยายามเลือกย้ายในช่วงเวลาที่เที่ยงวันจะดีต่อดวงชะตาของผู้เข้าอยู่ 8. ห้ามไหว้วัดหยินเพราะแนวโน้มจะเจอผีสูง ตำนานไต้หวันบอกว่าวัดหยินเป็นวัดที่อุทิศให้กับวิญญาณเร่ร่อน ตรงข้ามกับวัดหยางซึ่งอุทิศให้กับเทพเจ้า ข้อ 9 ไม่แนะนำให้ตบไหล่คนข้างหน้า เชื่อว่าในช่วงเดือนผีจิตคนจะอ่อนแอ ถ้าตกใจหรือขวัญหายอาจเปิดช่องให้วิญญาณอื่นมารุกรานทำลายได้ และ 10 อย่าเรียกผีตรงๆ ให้ใช้คำอื่นแทนการเรียกว่าผี การใช้คำที่สุภาพในการเรียกวิญญาณจะช่วยลดความขัดแย้ง และความไม่สบายใจของวิญญาณได้